พอเหลืองก็เร่งไฟแรงเลยนะคะ แล้วเราก็เอาใบมะกรูดลงทอดด้วยเลย นี่เป็นหนังไก่ที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้รับรองนะคะ กรอบอร่อยอยู่ได้นานนะ ทำกินได้ทำขายแล้วรวยนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะ อืม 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 เห็นไหม ว่ามันกรอบมากๆ แล้วก็อร่อยสุดๆ อืม วันนี้ปูสั่งหนังไก่สดมาสิบกิโลนะคะ ก็จะมาทำหนังไก่ทอดกันเนาะ หรือแคบไก่อะ ปูก็จะเอามาทำเป็นหนังไก่ทอดนะคะ ก็หนังไก่ส่วนนี้ปูทำความสะอาดล้าง ปูล้างจนสะอาดแล้วนะคะ เอาหนังไก่ทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดให้สะอาดแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดสิบห้านาทีนะ หลังจากที่เราต้มหนังไก่เสร็จแล้วนะคะ ก็เอามาแช่น้ำเย็น พอเย็นก็เอามาสะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำเสร็จแล้วก็ เอามัน เอามันที่ติดหนังออกอะ เพราะ เพราะถ้ามันเยอะอะ มันจะไม่ค่อยกรอบนะ ก็เลยต้องเอามันออกแล้วก็หั่นพอดีคำนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาหมัก ที่ปูใส่ไปก็เดี๋ยวปูจะเขียนสูตรไว้ให้นะคะ ว่าปูใส่อะไรไปบ้างนะคะ นี่ปูก็แบ่ง แบ่งเป็นล็อตๆเนาะ เพราะว่าหนังไก่มันจะค่อนข้างเยอะ ปูก็เลยแบ่ง แบ่งหมักนะคะ หลังจากเราหมักไว้ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวปูจะมาใส่ อ่า พวกแป้งทีหลังนะ นี่นะคะ ใบมะกรูด อันนี้ก็เตรียมไว้ทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แป้งกันนะ ใส่แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนใช้ไฟกลางนะคะ พอเหลืองก็เร่งไฟแรงเลยนะคะ แล้วเราก็เอาใบมะกรูดลงทอดด้วยเลย เสร็จแล้วก็ตักออกเลย นี่เป็นหนังไก่ที่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้รับรองนะคะ กรอบอร่อยอยู่ได้นานนะ ทำกินได้ทำขายแล้วรวยนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวเรามาลองทานกันนะคะ อืม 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 เห็นไหม ว่ามันกรอบมากๆ แล้วก็อร่อยสุดๆ อืม อืม อร่อยจริงๆ อืม รับรองความอร่อย อืม